อันนี้ของน้องอาย ใส่แล้วต้องไปเต้นนะคะ ป้าที่หลังคือตัวใหญ่แท้ มันไหนมาเบิ่งมาเบิ่งอัน เบอร์เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ สวัสดีทั้ง700ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เบอร์อะไรคะ
มันจะมีตัว S สองตัวลูกไม่ใช่
S S
ใช่ <coughs> ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไปบอกแม่เด้วเลย
พี่โอ
ไม่ใช่ลูก มันไม่บ่แมนมันจะเป็น S สองตัว กับอันกาเสือนะ เอาไปเปลี่ยนเลย เอาไปเปลี่ยนเลย ดีครับจ่าแตงไม่ค่อยได้ทักยุ่งแต่ ไปอ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แชร์ให้แล้วค่ะแม่แตง
ไป
ขอบคุณ
เอาไปเปลี่ยน
นะคะ เอาไปบอกแม่แด้วลูกบอกแม่แด้วบอกว่า มันต้อง S สองตัว double S แหม ตามดูน้องน่ารักเก่งค่ะ
เช็คชื่อนะคะ ออกมาเด้อจะไปนั่งใช้อยู่ผู้เดียวถ่ายรูปก็เลยดิ เช็คชื่อใหญ่
<laughs>
ตรง
เสื้อตัวใหญ่จัง อันเพิ่นเอามาพีทเพิ่นเอามาพีทค่ะ ใส่เบิ้งใส่เบิ้งยาเบิ้ง
S S สองตัวจ้ะ
เอ S เอ S S สองตัวใส่อีกตัวหนึงเด
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึง
อยู่นั่นแม่ปุ๊กจ้ะ
ว่าน้ำแม่ปุ๊เอออีหลาไปใส่เบิ้ง
โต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 
นี่เลยวะ
น้องเอามาพีทว่าหัน
รวมค่ะรวม
เบอร์ S อ่ะอันนี้ double S เออ อันนี้พอดีนี่ หนูต้องใส่อันนี้ ใส่ดู
ผู้ชายนะคะ
ไปถอดเสื้อดำออกเลย ไปถอดห้องย่า
มันไม่ใช่ค่ะมัน
ประกาศถึงศิลปินนะครับร่วมมาเอาเสื้อด้วยนะครับ
ว่ามันเป็นชุดใช่ไหมเออเอาลองใส่ดู
ชุดหนูอยู่นี่มีไหมจ๊ะ
ศิลปินนักร้องทุกคนนะครับเชิญด้านหน้าเวทีนะครับมาเอาเสื้อก่อนนะครับ
มาแล้วซุปตาน้อยคนเก่งน้องอายรอ เปิดวงวันที่14ค่ะค่ะ
ผู้ชาย
น้องน่ารักมาก
บิว
เสื้อสวยทำขายไหมจ๊ะแม่เต้
บีม ตุลา
อันนี้
มาม่า
สั่งให้น้องแดนเซอร์ค่ะ
แบงค์
น้องๆแดนเซอร์
บิ๊ก
อันที่ขายน่าจะเป็นสีชมพูหรืออะไร
ทูน
ฝากเสื้อก่อน
นิว
เออ ไป
บอล ปลาย เจ
เพื่อนไปเสิร์ฟน้ำไปเสิร์ฟน้ำ
เจ
วันนี้มีผู้ใหญ่มาเยี่ยม
อยู่ไหนคะ
ผู้ใหญ่บ้านนายกอบต มาเยี่ยมค่ะอยู่ข้างล่าง
ออส ข้าวโอ๊ต ทอฟฟี่
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ทอฟฟี่
ของยังมาไม่ถึงเลย
อยู่ไหนคะเอิญกันมาเด้อ
ปีกนกยังมาไม่ถึงนะคะ
เกอร์
ยังไม่เห็นค่ะ
ลีโอ
เห็นพี่เจียมบอกอยู่ สวัสดีทั้ง 996 ท่านนะคะ
เอเธอร์ เร็ว ตะวัน ตะวัน
ไฟ
ไปใส่
น้องเอาแก้วไหมพ่อบอกให้เอาแก้วไหม เอาแบบนั้นเลยใช่ไหม
ไว้
ไม่ค่ะก็กระดกเลย
โค
<coughs> กระโดกเลย <laughs> กระโดกเลยไปนะ
โค
กำลังเช็คชื่อเด็กๆกำลังเช็คชื่อ เช็คชื่อคือนักเรียน
โอ๊ต
เสื้อพ่อจ๋า
ปอง
ยังใช่ละ
เว
เสื้อพ่อจ๋าลูกจ๋า
แฮก
พอดีเลย
รับหน้างานจะสั่งแล้วอ๋อค่ะ
ลีโอใต้ แม็กสุริยา
โอ้ยไปกดอันใดผู้วัน
ไซมอน
เดี๋ยว
มาแล้ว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 
ห้องแห้งๆเรื่องประเด็นโต้
ไปกดผิดนี่
แดนนี่
อันนี้ถูกไซส์
นัท
นี่น้องอาย
ยูเลียป๊อกกี้
ย่าจ๋า
จ้า
วายโย
ชุดหนูอยู่นี่มีสักตัวไหม
ศิระ
ไม่มีเพราะว่าเอาลงไปซักแล้ว
อูตั้มกีตา
อยู่บนบ้านอยู่ข้างบน ทำไม
หายไปใส่เบิร์ด
หนูจะเปลี่ยนใช่ไหม
โจอี้
หนูก็อาบน้ำเปลี่ยนทีเดียวเลย
เบฟ แม็กนวพล
น้องมิลิน
แม็กนวพล
น้องมิลินวันนี้ไม่มา
โอเคค่ะ หำน้อย
มิลินไม่มาค่ะวันนี้
พี่โหน่ง
เนี่ยมันคือไปเปลี่ยนอีกล่ะ
พี่เอว
ว่าสิบ่ใส่
นิวสูง ตะวันใหม่
เขาแจกฟรีบ่เอาก็แล้วแต่แล้ว
เมฆโอเค
อีหล่าคือใส่คือแท้มันมา
บีม
นั่น
ผู้หญิง
นี่อันนี้จังพอดีนี่เพราะว่าพี่อุ้มน่ะ
บีม เจนนี่
พี่อุ้มแอดมินเขาจะสั่งมาให้น้องมิลินกับน้องอาย
วุดดี้ เฟรม ต้า
สั่ง
พระพี
ใจเล็ก
ตาต้า
สวัสดีทุกๆคนนะคะทั้ง 996ท่านนะคะ
แมตตี้ ก๊อต แบม น้ำ
อีหลาอาบน้ำบ่ล่ะ ถ้าอาบน้ำอาบน้ำทีเดียวเลยก็ได้ลูก
เวฟ เวฟ
อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนก็ได้
บิวจิ
จ้ะ
เต๋า
เดี๋ยวค่อยไปอาบก็ได้
อ้อมใจ
หรือจะไปอาบเดี๋ยวนี้
แทน
เดี๋ยวบอกเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาให้
กัน
เออบอกย่าจะพามาให้ก็ได้
มิ้น ฟิล์ม
วันนี้น้องอายนอนกับใครคะ
ออย
อัน
พี
สงสัยจะได้โยนไข่ว่ามือนี้
น้ำหนึ่ง อุ้ม
<laughs> สงสัยน้องอายจะได้โยนไข่
พาว
ว่าจะนอนน้ำไผ่
วาวา
นอนน้ำบอกนอนไม่ได้ดอกบอกเป็นไข่
รจนา ลีโอ
นอนไม่ได้นอนกับย่า
ก็ได้จ้ะ
โซดา
มันก็อยู่บริเวณเดียวกันไง
สุริน แก้ว นีโน่
นอนกับย่าไม่ได้จ้ะ
เออนอนกับย่าก็ได้
จงอาง
มื้อนี้ยาแตงนอนผู้เดียว
พิง
แต่ว่าย่าจะไม่
แตงกวา
ก็นอนคนเดียวทุกวันนั่นแหละ
ยูกิ
ย่าจะไม่กิ้งทับ
มีบางวันที่พี่อุ้มนอนไง
หมูหยอง
ย่าจะกิ้งทับหนู
โอเคค่ะ
โอ้ยพันยานยากิ่งทับพนะเพื่อ
อุ้มเยดา
ตู่เพิ่นทอนี่อย่างนี้เขาสิทับได้จังไหน
อ่า
เสื้อคล้ายๆสีทองเป็นปีทองเสียงวิหกค่ะ มันค่ะสีเหลืองเหลือง มันจะออกแบบอะไรล่ะมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มเหลือง
หมอลำเสียงมีหก
ลองยกดูสิลูกลองยกขึ้นดูสิน้องไอน้องไอยกขึ้นดูสิ
หมอลำเสียงมีหก
นั่นไง
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุย
นะคะ อันนี้คือข้างหลัง
ฮัลโหลจ้ะแม่ บอกแม่เอาเสื้อผ้ามาให้ที่ร้าน
1 2 3 4 ทดสอบเช็ค
เอาผ้าเช็ดตัวด้วยนะ ผ้าเช็ดตัวน้ำนะลูกน้องไอาย สวัสดีค่ะแม่เตงสวัสดีค่ะ
ขอเชิญอาจารย์นักดนตรีนะคะมาเอาเสื้อด้วยนะคะจะมีแจกมีไทยรูปเรื่อยลงมาเรื่อยอาจารย์ดนตรี
ย่าแตงคะเสื้อทีมถึง สั่งให้อีหลาอยู่นะคะบอกอีหลาทวงลุงตง
เร็ว
ลุงคงลืมค่ะ
แจกลงมาแจกนี่แจก
ลุง โตงนะบ่ลืมดอก
อยู่ไหนแจกกองกันได้พี่แจกเร็ว
น้องอายเฝ้าพ่อเลย
ทุกคนนะคะอาจารย์ดนตรีนะคะลงมาเอาเสื้อนะคะ
น้องอายพ่อไข้เดี๋ยวจะติดไข้ค่ะนอนกับย่าก็ได้
น้องเมฆ
ย่าหูบ่
ได้เลยค่ะเขาได้บอก
ย่าโทรไม่รับ
เขาบอกอาจารย์
ย่าไปกินข้าวตอนที่
ปู่ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เหรอเขาพูดไทยได้ไหม
ฮัลโหลจ้า ให้อีแม่ขอเว้านำอีแม่แหน่ อ๋อจะ อีพ่อเอาเสื้อผ้ามาให้อีหลาแหน่
โยไม่มีอ่ะ
อะไรเหรอ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวอีหลาไปเอาก็ได้
รองเท้าอยู่ทางนี้บ่มีเด้ล่ะ
มีเหลือนี่ผม
จ้าจ้า
โยบ่มี นี่อะไรเนี่ย
เพราะว่าวันนี้คุณย่า มีเพื่อนนอนแล้ว เป็นคุณปู่
เดี๋ยวพ่อคุยกับสาวนะฮะโอ้ยคุณ
โอ้ย
อีพ่อบ่มีดอกอีพ่อบ่มีจ้ะ
บ่มีจ้าพ่อจ้าสัญญากับลูกสาวเลยจ้าว่าสิอยู่นำลูกสาวจ้า
อื มคุณ